ที่หนึง่งสมันตาจักกวาเลสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัตธรรมังมุนิราชาสะสุนันตุสักขโมขะถังสัเคกเมจรุปเปคิริศิคารตะเตจันตลิเควิปานีทีเประเถจะขามีตะรุวนะขะหะนี เขห์วัตถุภูมิเขเตภูมาจายันตุเทวาชลทัตละวิสมียักขขันธทัพพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะระจนังสาธุเมสุนันตุธรรมสัมณัคโลอยัมปทันตาธรรมสัมณัคโลอยัมปทันตาธรรมสัมณัคโลอิยัม Hai coba tuh Arahato sama sang putus anak moda saat kogoboto Arahato sama sampai besar nakmu tasap kogoboto Arahato sama sampai besar putang seronong kacami teman seronong kacami sangkang seronong kacami tuti api putang seronong kacami putih yang ทุติยามปิสังฆังสารนังคฉามิตติยามปิพุทธังสารนังคฉามิตติยามปิธรรมังสารนังคฉามิตติยามปิสังฆังสารนังคฉามินักที่มีสารนังอัยญงพุทโธมีสารนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสทิ่มีหัตุสัพพะทานติมีสารนังอันยญงธรรมโมมีสารนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสที่ มีโหตุสัภาภาพทานติมีสารนังอันญังสังคูมีสารนังวรังเอเตินะสัตจาวัชเชนโสที่มีโหตุสัภพภะทา